สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดู gadget ที่ปอยพกติดตัวในช่วงนี้กันค่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ มาดูที่อย่างแรกเลยค่ะ อย่างแรกก็จะเป็น iPhone 14 Pro Max นะคะ ตัวนี้ปอยใช้มาประมาณ สอง เดือนแล้วค่ะ ก็ใช้ได้ดีปอยชอบนะคะ อันนี้หน้าจอใหญ่แล้วก็ถ่ายรูปสวยค่ะ เครื่องก็แรงแล้วก็เร็วดีด้วยนะคะ อย่างต่อมาที่ปอยพกคู่กับ iPhone ก็จะเป็นปากกาเขียน iPhone อันนี้ค่ะปอยจะใส่พิกัดเอาไว้ที่ใต้คลิปนะคะ อันนี้ก็ไว้จดอะไรเล็กๆน้อยๆค่ะ ค่ะ ใช้งานได้ดีนะคะ มาดูที่อย่างถัดมากันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเกมทามากอตนะคะ ปอยพกเอาไว้เล่นเพลินๆดีค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้น้องก็อึออกมานะคะ เราก็ทำความสะอาดให้ค่ะ ตัวนี้น่ารักดีนะคะ ก็รอดูว่าจะโตเป็นตัวไหนค่ะ นอกจากใช้เลี้ยงทามากอตแล้วก็ยังใช้เป็นนาฬิกาได้ด้วยนะคะ อันนี้ นี่ค่ะ เป็นนาฬิกาแบบนี้นะคะ แล้วก็อย่างถัดมาจะเป็น Apple Watch ค่ะ ตัว Apple Watch อันนี้นอกจากเป็นนาฬิกาแล้วก็ยังสามารถ track พวกสุขภาพต่างๆของเราได้นะคะปอยชอบวัดอัตราการเต้นของหัวใจค่ะ ใช้ใส่ทั้งปกติแล้วก็ใส่ตอนออกกำลังกายเลยนะคะ ถัดมาจะเป็นอันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็น iPod นะคะ ตัวนี้ปอยเพิ่งรื้อออกมาเจอค่ะ เห็นว่าน่ารักดีก็เลยเอาไว้พกฟังเพลงนะคะ ข้อดีก็คือน้ำหนักเบาค่ะ แล้วก็ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ สามารถฟังเพลงได้ยาวๆไม่มีโฆษณาค่ะ อันนี้จะเป็น iPod nano สาม นะคะ ที่พกคู่กันก็จะเป็นหูฟังแบบเสียบสายอันนี้ค่ะ เป็นหูฟังของ Apple นะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นอันนี้ค่ะ อันนี้เป็น AirPods สาม นะคะ เอาไว้ใช้กับ iPhone ค่ะ เผื่อไว้ดู YouTube อะไรพวกนี้นะคะ ถัดมาจะเป็นอันนี้ค่ะ อันนี้เป็นแบตเตอรี่สำรอง MagSafe ของ Baseus นะคะ เป็นของยี่ห้อ Baseus ค่ะ อันนี้ที่ปอยชอบเพราะว่าอันเล็กแล้วก็น้ำหนักเบานะคะ แล้วก็ไม่ต้องพกสายให้ยุ่งยากค่ะ สามารถแปะติดกับตัว iPhone แบบนี้เพื่อชาร์จได้เลยนะคะ อันนี้แปะได้แน่นดีด้วยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ขนาดเล็กไม่เกะกะด้วยนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายจะเป็นอันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นเครื่องปริ้นรูป Canon mini photo printer นะคะ ตัวนี้เวลาที่เราออกไปเจอเพื่อนๆแล้วถ่ายรูปกันค่ะ เราก็สามารถปริ้นออกมาได้เลยนะคะ นี้ปริ้นด้วยการต่อบลูทูธกับ iPhone ค่ะ เดี๋ยวปอจะลองปริ้นให้ดูนะคะ ค่ะ กดปริ้นตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะปริ้นออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับเครื่องปริ้นอันนี้ใช้งานง่ายแล้วก็ขนาดเล็กพกพาสะดวกด้วยค่ะ ตัวนี้ปอยชอบมากเลยนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับ gadget ต่างๆที่ปอยพกติดตัวในช่วงนี้ค่ะปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ